ครับร้านเพชรประดับยนต์ครับวันนี้เราอยู่กับตัว Legender นะครับท็อปสุดนะฮะปูพรมนะครับดำด้ายแดงนะครับเป็นตะเข็บ2ชั้นนะครับมีกระรอยท้ายนะครับ เดี๋ยวให้ดูเป็น Legender นะครับ ป้ายแดงเลยนะฮะ ครับตัวนี้คันนี้เราติดตัว CarPlay นะครับของ Ares นะครับรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับตอนนี้ต่อเข้ากับตัวของ Legender จอคู่ตัวเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราให้ดู คู่ตัวรถนะครับนี่ระบบตัวคู่ตัวรถนะฮะ ไม่ต้องแกะวิทยุนะครับไม่ต้องตัดต่อสายไฟนะครับไม่ต้องลงโปรแกรมเลยนะครับเข้าไปที่ Apple CarPlay นะครับเราจะได้ ระบบของ Ares CarPlay มาเลยครับนี่คือหน้าเมนูหลักนะครับผมมี Netflix นะครับ YouTube นะครับ Google Map เป็นอุปกรณ์ต่อเสริมนะครับสามารถเพิ่มได้นะครับมี Play Store ด้วยนะครับโหลดแอปได้เลยนะครับในนี้นะครับทุกอย่างนะครับตอนนี้เราติดตั้งได้โดยที่เราไม่ต้องตัดต่อสายไฟนะครับไม่ต้องถอด ตัวปลดล็อกหน้าจอไม่ต้อง เราแค่เสียบตัวอุปกรณ์นะครับเข้าไปผ่านตัว USB ช่องหน้านะครับ อย่างเดียวนะครับ เสียบเข้าไปเลยนะครับปุ๊บมันก็ขึ้นเลยทำงานเลยไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ ตรงนี้เราสามารถดู YouTube ได้เลยนะครับ มี Netflix ด้วยนะครับ ไหลลื่นด้วยนะครับ
ภารกิจที่ 3 ใช้รูปกับลิง
โอเคครับในกรณีที่ลูกค้ามี iPhone นะครับสามารถที่จะนะครับ Wi-Fi Mirror ขึ้นไปได้นะครับ มีโหมดแชร์หน้าจอขึ้นไปนะครับ ขึ้นไปแล้วนะครับอันนี้เป็น iOS 14.1 นะครับล่าสุดแล้วนะครับแล้วก็ ในกรณีที่นะครับเราเปิด YouTube นะครับ เปิด คลิปจะไปเล่นบนนู้นแทนนะครับ
เสาร์อาทิตย์เรื่องนี้คงต้องรอคำชี้แจงจากทางโรงเรียนแล้วก็ครูที่ถูกระบุว่าเป็นผู้ก่อเหตุ
เป็นการ stream วิดีโอนะครับสังเกตดูว่าที่ iPhone ไม่เล่นนะฮะ นะครับใช้อุปกรณ์ Ares CarPlay นะครับรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ
นะฮะ ที่จังหวัดกระบี่ครับ ครอบครัวหนึ่ง
ตอนนี้เป็นการ cast screen ขึ้นไปนะครับ
มีลูกสาวอยู่ชั้นม
ข้อดีก็คือเราปิด
.1 แล้วปรากฏว่า คนในบ้านวิ่งมาบอกแม่ว่าลูกกำลังจะแขวนคอตายรีบไปช่วยกัน
หน้าจอได้เลยนะครับ เนี่ย
ทั้งบ้านมาช่วยกันทันเวลาพอดีผูก
ถ้าเราออกจากหน้านี้ไปนะครับก็จะได้เป็นหน้าจอปกติของ iPhone นะครับ ลูกค้านะครับสนใจนะครับอุปกรณ์แบบนี้นะครับติดต่อนะครับตัวแทนตรงนะครับ Ares นะครับนครสวรรค์นะครับ088นะครับ286 3189นะครับสวัสดีครับ